สี่จะมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณี หนูขอแนะนำตัวละครก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑารัตน์ใจลำ รับบทเป็นคนภาคค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันธิกากระทะแก้ว รับบทเป็นนางเงือกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันจิราพุ่มพุษารับบทเป็นนางยักษ์ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรยุทธ์กระทะแก้ว ได้รับบทเป็นผี ผีดิบ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรดลอาจรุณครับ และได้รับบทเป็นพระอภัยมณีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรศรีเชื้อ รับบทเป็นสุสาครครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานนท์นุ่มศรี รับบทเป็น สินสมุทร
อ่ะปรบมือดังๆหน่อยค่ะ แนะนำแล้วแนะนำแล้ว สวัสดีค่ะ หนูรับบทเป็น หนูชื่อเด็กหญิงวราพร รับบทเป็นผีดิบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงแทโลค่ะ รับบทเป็นผีดิบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยชนะจงเพียรรับบทเป็นฤาษี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณรงค์พบทองบัวบานครับ รับบทเป็นชีเปลือยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเกียรติศักดิ์ขยันงาน รับบทเป็นม้านิลมังกรครับ
ทดสอบทดสอบเจ็ด
ไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนชั้นป .สี่ จะมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครกับม้านิลมังกร ขอรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ตัวข้าได้มาตามที่เรานัดหมายแล้ว ท่านพร้อมที่จะออกไปจากที่นี่หรือยัง
พร้อมสิ ข้าและลูกศิษย์พร้อมที่จะออกไปจากที่นี่ทันทีแล้ว ไปเราไปกันเถอะ
ไปแล้วไปแล้ว
เงือกจึงพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีนางผีเสื้อสมุทรมุ่งตรงไปยังเกาะแก้วพิสดารซึ่งมีพระโยคีวิเศษพำนับอยู่ โดยพระอภัยมณีและสินสมุทรขออาศัยขี่หลังนางเงือก ออกเดินทางไปยังมหาสมุทร นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรกลับมารู้เรื่องก็เกิดอาการบ้าคลั่งโมโหเป็นที่สุด และตามพระอภัยมณีและสินสมุทรไป และตามสินสมุทร และตามพระอภัยมณีและสินสมุทรไปมาถึงตรงนี้นางผีเสื้อสมุทรได้ต่อว่าพระอภัยมณีว่าทำไมต้องหนีตนมาด้วย
เสด็จ เสด็จพี่เจ้าขาทำไมต้องหนีน้องมาด้วย เสด็จพี่ทำกับน้องอย่างนี้ได้อย่างไร สินสมุทรลูกแม่ เจ้าไม่รักแม่แล้วหรือ เจ้าทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียวได้อย่างไร
แม่จ๋า แม่เป็นยักษ์ ลูกกลัวแม่ยักษ์จ้า น้องไม่ใช่มนุษย์ ยืน น้องไม่ใช่มนุษย์ น้องเป็นยักษ์ เราเป็นคนละเผ่าพันธุ์กัน อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ตัดใจเถอะแล้วกลับไปที่ถ้ำนะน้องนะ พี่ขอ ขอบใจน้องมากที่มอบความรักความภักดีมาตลอด ลาก่อนจ้ะ
ไม่ ไม่ ไม่มีทาง ในเมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมกลับไปกับน้อง น้องก็จะฆ่าทุกคนในเกาะนี้ โดยเฉพาะนางเงือกตัวดี สินสมุทรลูกแม่ เจ้าไม่รักแม่แล้วหรือ เจ้าทิ้งแม่ให้อยู่ตามลำพังได้อย่างไร เจ้ามาหาแม่เถอะ สินสมุทรลูกรัก
แม่จ๋า แม่กลับไปที่ถ้ำเถิด ลูกก่อนนะจ๊ะแม่ พอเถอะ ผีเสื้อสมุทรฮะ
ขอเถอะชี้หน้าด้วย
พอเถอะผีเสื้อสมุทรหยุดทำบาปทำกรรมได้แล้ว พูดเถอะ ในเมื่อเตือนกันดีๆไม่ฟัง ก็ต้องฟังเสียงปีของพี่ดีกว่า
พระอภัยมณีเป่าปี่ทำให้นางยักษ์ ตรอมใจร่ำไห้โศกเศร้าเสียใจปวดร้าว จนในที่สุดต้องตรอมใจตาย จนในที่สุดต้องตรอมใจตาย
โอ้ยโอ้ยเสด็จพี่ น้องรักเสด็จพี่ เทิดทูนเสด็จพี่ทำทุกอย่างถวายเสด็จพี่ให้เสด็จพี่สุขสบาย พอเถอะเพคะเสด็จพี่ น้องจะอกแตกตายอยู่แล้ว
พระอภัยมณีเป่าปี่ นางยักษ์ตรอมใจร่ำไห้ โศกเศร้าเสียใจปวดร้าว จนในที่สุดต้องตรอมใจตาย
ตายยังเนี่ย
นางต่อมา พระอภัยนีต่อมาพระอภัยมณีต้องเสด็จกลับเมือง ต่อมานางเงือกได้ตั้งครรภ์ คลอดบุตร
ท่านตาเจ้าขาข้าขอฝากข้าเลี้ยงด้วย ตัวข้าเป็นเงือก ส่วนลูกข้าเป็นมนุษย์มิอาจเลี้ยงลูกเป็นมนุษย์ได้หรอก
โอพระโอน้อยน้อยของตา ช่างคล้ายพระบิดาเจ้าเสียจริงๆ แม่เป็นเงือก พ่อเป็นมนุษย์ จะตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีหนอ อ๋อ อ๋อ สุสาคร
ชื่อช่างไพเราะจริงๆ ขอให้ลูกเจริญก้าวหน้านะลูกนะ
ต่อมาสุสาครได้มีอายุสามพันสามพรรษา
ตาเจ้าขาหลานขอไปเล่นน้ำหน่อยนะจ๊ะ ได้ แต่อย่ากลับมาดึกละกัน
ได้จ้ะพระเจ้าตา ท่านตาหลานเห็นตัวอะไรไม่รู้ ตัวเป็นม้า หัวเป็นมังกร หางเป็นปลา ตัวสีดำ
ข้าขอนั่งสมาธิคิดดูก่อน อ๋อ ข้ารู้แล้ว มันคือม้านิลมังกร เจ้าอยากได้มาเป็นเพื่อนแล้วสิ
ใช่เลยพระเจ้าตา
นี่เชือกวิเศษ
ขอบคุณจากพระเจ้าตา พี่ม้าจ๋าพี่ม้าจ๋าออกมาเล่นด้วยกันสิจ๊ะ ออกมาแล้วเหรอ เจ้าม้า พระเจ้าตา ได้มาแล้วจ้ะ
นี่หรือตัวมัน
ใช่แล้วจ้ะพระเจ้าตา
ดำปิ๊บปีเลย
ต่อมาสุดสาครอยากออกไปตามหาพ่อ
พระเจ้าตาพระเจ้าตา หลานขอออกไปตามหาเสด็จพ่อ
ได้สิ
แต่เจ้าต้องท่องวิชาอะไรก็ได้ที่ข้าสอนให้เจ้า
เจ้าต้องท่องวิชาที่ข้าสอนให้ดูก่อน ได้จ้ะพระเจ้าตา
กินเยอะๆเลยเนี่ยกินเยอะๆเยอะๆหมดแก้วนั่นเลยหมดแก้วนั่นเลย
ขึ้นใจเลย ไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวปิดทางเพลง นี่ด้วย เออจะไม่ให้ไม้จะหาอะไรเลย
ต่อมาสุดสาครได้เดินทาง เข้าในเมืองผีดิบ
พี่ม้าจ๋าพี่ม้าจ๋า
พี่ม้าจ๋าพี่ม้าจ๋าเข้าเมืองก่อนนะจ๊ะ
นั่นไงเด็กน้อยข้าจะจับมากินเป็นอาหารน่าจะอร่อยดี ลั่นแล่ลั่นแล่ ข้าจะเชิญมันเข้ามาในเมืองผีดิบ ปลอมตัวเป็นมนุษย์กันเถอะ
มีใหญ่กว่านี้วะ มีใหญ่กว่านี้วะ
พี่บ่เอาให้เธอนะพี่เอาให้กล่อง
โอ้
เธอมัดพอมัดได้บ่
อ้าวไหนเมืองที่สวยงามหายไปไหนแล้ว
ถือเอาก็ได้หรอก มันบ่มีบทหยังเลย
อุ้ยนั่นไงปีศาจ
อยากได้ผ่า
จะไปไหน
เดี๋ยวเอาอันใหญ่ให้
สุดสาครได้ต่อสู้กับพวกผีดิบจนได้ตายลง ต่อมาสุดสาครได้ออกไปตามหาพ่ออยู่ที่เมืองกาตาเวก
อยู่นี่ซะ งำ นี่ผลไม้อะไรเนี่ยอร่อยจังเลย
เฮ้ยอย่าหันหลังเว้ย
ไปขอบคุณเจ้าของ เกาะแห่งนี้ดีกว่า สวน
โอ
อืม้กินอะไรเนี่ยเหม็นถึงขั้นตายได้เลย
ยสี่เลยมั้ย
เฮ้ยมานี่มาก่อนหันไปทางไหน
เจ้าเป็นใครเจ้ามาจากไหน จากเกาะแก้วพิสดาร
เจ้าชื่ออะไร
มาจากไหน มาจากเกาะแก้วพิสดาร ชื่อสุดสาคร ใครเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้
ข้านี่แหละเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้
ฮะ อะไรนะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ ตัวก็เหม็น จะเป็นเจ้าของเกาะได้ไง อีน่ารังเกียจ
น้อยแน่เจ้าเด็กคนนี้มากินผลไม้บนเกาะของคนอื่นยังมาว่าเจ้าของเกาะอีก ข้าเป็นผู้ทรงศีลเฮ้ยข้าเป็นผู้ทรงศีล ไม่ไม่เท้านั่น ซื้อมาจากตลาดหนองแคหรือ
เปล่า ท่านตาให้ข้ามา
แล้วหน้าตาแล้ว หมาเฮ้ยหมาหน้าตาประหลาดตัวนี้ล่ะซื้อมาจากดอนแขวนหรือ
เปล่า ข้าจับมาจาก เกาะแก้วพิสดาร
เห็นเต็มไปมั่วเลย เห็นเต็มไปทั่วเลย เจ้าเด็กคนนี้มันมีของวิเศษข้าอยากได้มันเป็นของข้าข้าอยากรู้ว่าจะทำยังไงดี อ๋อข้าคิดไอเดียออกแล้วข้าจะให้มันนั่งที่หน้าผาข้าจะผลักมันลงไป
คิดอะไรอยู่เหรอ
เปล่าข้าไม่ได้คิด ถ้าเจ้าอยาก ข้างหน้า เจ้ามาทำไมหรือ
ข้ามาตามหาพ่อข้า
พ่อเจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าไม่รู้ ข้าไม่เคยเห็นหน้าพ่อข้า
ช่างข้างหน้าถ้าเจ้าจะไปเดินทางต่อข้างหน้ามันมีทะเลกดดูใจใหญ่ จะผ่านไปไม่ได้หรอกเจ้าต้องเรียนวิชากับพ่อ ที่หน้าผาสองต่อสองเท่านั้น
เอ๊ะพิลึกจัง โอ้แต่ยังไงก็ต้องทำ ไปดีกว่า เงียบสิเจ้ามาในมังกร เงียบสิเจ้ามาในมังกรกวนสติข้า
อะไรนะร้องอ่ะ ต่อมาสุสาครได้นอนสลบหนึ่งล้านปี
ต่อมาสุสาครได้นอนสลบ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านปี
เย้ข้าได้ของวิเศษมาเป็นของข้าแล้วไปกันต่อ
ชื่ออะไรเอ๊ะเอ๊ะชื่ออะไร
เอ๊ะชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยหมามีมังกรเฮ้ยหมามีมังกร
สุสาครได้ตื่นขึ้นมาและ และเรียกพระเจ้าตาให้มาช่วย
พระเจ้าตาพระเจ้าตา มาช่วยหลานหน่อย
เฮ้ยเองนอนสลบอยู่ไม่ใช่นี่
ใครเรียก
นอนลง นอนลงนั่งอยู่นั่น
ไหน เสียงมันอยู่ตรงไหนน่ะ
เดินอ้อมเนี่ยเดินอ้อมเนี่ยไม่เดินอ้อมมีจะชั่วโมงมาดู ตรงหน้าพาไปนู่น
เฮ้ยนั่นไง อ๋อนั่นไงหลานตา
กระโดดลงไป
ไปดิ
ช่วยคุยลุงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกทับ
ไม่
โอ้ยพันไม่ต้องเลือกผ้าดอก ขี่หลังขึ้นมาเลย
เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง
ขี่หลังขึ้นมาเลย
เองก็นั่งลงหวะ
ขี่หลังข้าขึ้นมา
เองนั่งลงวะ
สบายจัง ขึ้นสบายจัง
ขึ้นสบายจัง
ขอจบแค่นี้
แสดงของนักเรียนชั้นป .สี่ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ข้อคิดข้อคิด ข้อคิด
หนึ่งสองสาม
ละครเรื่องนี้มีข้อคิดคติเตือนใจ อย่าไว้ใจ
มนุษย์
อย่าไว้ใจใครง่ายๆและมีกรมาฝากทุกคน
หนึ่งสองสาม
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่วดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน
มนุษย์นี้
เอาจบ จบแล้ว
เอาขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดง